มองว่าตรงนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเค เอาสั้นๆนะเดี๋ยวสั้นๆเดี๋ยวให้พูดเอ่อส่วนอาจารย์เนี่ยชื่นชม เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเยี่ยมมากเกมนี้เกมนี้มีสาระนะครับ เกมนี้มีสาระแล้วก็ชื่นชื่นชมเรื่องของการบริการ นะครับการนำเอาไปเชื่อมโยงกับการบริการนะครับนักเรียนอาจจะไปผ่านประสบการณ์มาแล้วก็เห็นเกมนี้มีคุณค่านะครับอยากให้พวกเราเนี่ยเก็บเก็บมุมมองส่วนขอเอ่อชื่นชมว่าวิธีการอธิบาย ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้เร็ว เนื่องจากเข้าใจได้เร็วเพราะพวกเราเนี่ยคือนักกิจกรรม เราคือ เอช อาร์ เราคือนักที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วพวกเราจะเก็ตเร็วแต่ถ้าไป อธิบายกติกาเกมอะไรเงี้ยนะครับกับคนทั่วๆไป นะครับมันต้องใช้วิธีการ สั้นๆง่ายๆอ่าสั้นๆง่ายๆอ่าสรุปอ่าสั้นๆง่ายๆแล้วก็ออกท่าทางท่าทางชอบโอเคแหละ วิธีการสื่อสารด้วยการท่าทางภาษากาย สำคัญมากภาษากายนะครับภาษากายแล้วก็วิธีการอธิบายแล้วก็สรุปกระบวนการได้สาระ ชัดเจน นะครับชัดเจนก็ถือว่าเปิดมาสวยมากเลยรุ่นนี้โอ้โหสุดยอดปรบมือ อ่า พวกเราคนอื่นไม่ต้องกดดันนะครับไม่ต้องกดดันนะเอาตามสไตล์นะฮะทำตามสไตล์ของตัวเองนะครับเจอใหญ่โอ้โห ในใจคิดในใจทุกพวกเราเนี่ยต้องคิดเลยพี่นาเดียไม่เล่นใหญ่ พี่นาเดียแม่ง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 เอาสุดๆเลยเอาแบบโอ้โหแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยมีสรุปมีสรุปเออแล้วมีมีสรุปมีสรุปนู่นนี่นั่นด้วยแล้วโอ้โหแล้วมันกิจกรรมสนุกจนเพลินจนเพลินแต่แล้วกูแล้วกูล่ะแล้วกูล่ะใช่ไหมฮะทุกคนจะคิดอย่างนี้นะฮะที่ดูแววตาแล้วทุกคน พี่ผมบอกกูตาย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  อ่ะ คนแรกมาขนาดนี้กูตายกูตายตายอย่างเดียวเออเพราะฉะนั้นเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวตัวเองนะฮะไม่ต้องเติมแต่งอะไรคือได้แค่ไหนก็แค่นั้นก็ไม่ไม่แอนเข้าใจไหมครับ
มองมาที่แอนคนแรก
เออ ใช่ไหมเอาเอาตัวของตัวเองนะครับบางทีเนี่ยประสบการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันเกมนี้บางคนบางคนเราเราชอบแบบนี้ออกมาทำกิจกรรมเกมนี้นะเอาตามสไตล์นะโอเคนะครับโอเค อ่ะปรบมือให้นักเรียนหน่อยครับ ยอดเยี่ยมมากเอ้าเรเชิญค่ะอ๋อ
สวัสดีค่ะ โอเคเกมนี้นะคะจะเป็นเกมที่เราเรียกว่าเป็นพายเรือนะคะเราจะ เอาลูกบอลที่เราได้กันมาเมื่อกี้มาใส่ในเรือเพื่อจะเป็น energy ในการที่เราจะต้องพายเรือไปเพราะว่าเราจะต้องไปเจอพวกกุ้งหอยปูปลาเนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลุกขึ้นแล้วก็ เอาเก้าอี้ออกไปเยอะๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะต้องใช้พื้นที่กันเยอะมากๆนะคะ
ขอบคุณพี่เอที่เป็นตัวแทนให้หนู หนูก็จะทำแบบนี้แหละค่ะเนี่ย
เราจะต้องใช้พื้นที่กันเยอะๆนะคะไม่มั่นใจว่าทุกคนเคยได้ ได้ยินเพลงนี้กันหรือเปล่านะคะ มันจะบอกว่าพายเรืออยู่ในธารา กุ้งหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปทุกคน พายเรือกันไปทุกคน เรือกำลังจะล่ม เรือกำลังจะล่ม แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเลยจะบอกว่าจะให้ทำกิจกรรมอะไร เอ่อเคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะ ไม่เคย เคย อ่ะ คุณเปาร่วมด้วยใช่ไหมคะ
อ่าได้ได้ได้
โอเคได้เพราะว่ามันถัดไปจะได้แบบว่าเผื่อมันมีคู่รอบแรกโอเคได้ถ้างั้นเดี๋ยวให้ทุกคนร้องตามเลยก่อนนะคะพายเรืออยู่ในธารา พายเรืออยู่ในธารากุ้งหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน
พายเรือไปหลายคน
พายเรือกันไปคน พายเรือกันไปหลายคน
พายเรือกันไปหลายคน
เรือกำลังจะล่ม
เรือกำลังจะล่ม เรือกำลังจะล่ม
โอเคอันนี้คือเนื้อเพลงเนาะเพราะฉะนั้นให้ทุกคนจับกันเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ทำท่าพายเรือ กว้างๆเลยกว้างๆเลยกว้างๆเลยโอเค
อ่า
พร้อมนะคะแล้วเดินพายเรือกันเป็นวงกลมนะคะแล้วพอเรบอกกติกาให้ทุกคนทำตามกติกาที่เรบอก
อ่า
เนาะ
ได้ครับ
ทันใช่ไหมคะเข้าใจไหมโอเคได้อ่ะพร้อมค่ะพายเรือในธารากุ้งหอยปู
ได้ครับ
ปูปลา
ปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปหลายคน
พายเรือกันไปหลายคน พายเรือกัน
พายเรือกันไป
ไปหลายคน
เรือกำลังจะล่ม
เฮ้ย
เรือกำลังจะล่ม
เฮ้ย
คู่สองคนกระโดดขี่คอ สองคนกระโดดขี่คอ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมอ่ะ เอาไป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  เอ๊ะ สองคนนี้สองคนนี้ออกไปก่อน สองคนนี้ออกไปก่อน
ฮ่าฮ่า
มึงก็ได้เนาะมึงก็ไปพยายามเอาไป ไอ้บอกก็ย้ายที่มันขึ้น
เหนื่อย
โอเคนะโอเคนะกติกา กติกาเลจำไม่เหมือนกันทุกรอบนะคะเพราะฉะนั้นจำให้ดีๆแล้วก็ให้ดีๆเนาะบางทีเลยอาจจะคู่บ้างขี้บ้างคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นก็จะต้องถูกออกไปนะคะ พร้อมไหมอ่ะพายเรือกันอีกรอบพายเรืออยู่ในธารากุ้งหอยปูปลาแหวกว่ายเวียนวน พายเรือกันไปหลายคน
ผ่าน เฮ้เฮ้
พายเรือกันไปหลายคน เรือกำลังจะล่ม
เฮ้ย
เรือกำลังจะล่ม
เฮ้ย
คู่สามคน
เร็ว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 
สามคน
เรียบร้อย
ก่อนค่ะ
จับไม่ทัน
จับกลุ่มสามคน ถ้าใช่
ถ้าขี่คอตายเลยนะ รุ่นนี้ตายเลย
ฟังกติกาดีๆนะ ให้ เท้า เท้าสองข้างแตะพื้น ก้นหนึ่งแตะพื้น มือสี่แตะพื้น
วาย
ค่ะ
ก้นหนึ่งแต่พื้น
จะ create ยังไงก็ได้แต่ให้ทำตามกติกาที่เลบอก เท้าสอง นั่นหมายความว่าเท้าจะมีแค่เท้าสองข้างเท่านั้นที่แตะพื้นได้ นอกนั้นจะแตะไม่ได้ ก้นหนึ่งมือสี่
ได้
เท้าได้แค่สองข้างนะคะ
เอามือมือตก
มือสี่ พี่แอน
ก้นหนึ่งมือสี่
ต้นหนึ่ง
เท้าสอง
เท้าสองแล้วก็อยู่แก
ก้นหนึ่งพี่ทำท่าตกได้ไหม
ก้นหนึ่ง
พี่ทำท่าตกได้ไหม
ก้นหนึ่งมือสี่
เอา
ก้นหนึ่ง ก้นหนึ่งมือสี่
ไม่หนักเกินหนักเกินหนักเกินเราเปลี่ยนท่าได้เราเปลี่ยนท่าได้
อ่าได้อ่าเข้าใจเข้าใจความหมาย
อ่าเดี๋ยวหนูอุ้มพี่เลยอ่ะ
อันนี้อันนี้
เนี่ย
อันนี้แน่ใจใช่ไหมว่าก้นหนึ่ง
ก้นขา
ก้นหนึ่ง
พี่พี่พี่รักษาพี่รักษายืนได้ไหมเรียนแล้วทำท่าตกได้ไหมเดี๋ยวเกมยอมมาด้วย
ก้นหนึ่ง
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่แบบนั้น
อันอันนี้ อันนี้มือเท้า เท้าสองใช่ไหม มือ มือสี่ มือสี่ข้างแตะพื้น
หนักเกินไปไหม
มือสี่ข้างแตะพื้น
เนี่ย
อันนี้ อันนี้เท้า เท้าเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ
อ่าลงมา
เท้า อันนี้ควรตั้งอยู่บนพื้นนะคะเท้าเป็นสี่นะ
มือสี่แล้วนะมือสี่นะได้ไหม
เท้าตัวเอง
เท้า
มือเข่าไหม
ด้วยเท้าตัวด้วยเป็นสี
มือสี่นะ
มือสี่ไหนมืออีกสี่มือสี่โอเคมือสี่ผ่าน
เธอตรงนั้นมือ
น่ากลัวมากค่ะพิสดารมากตอนแรกกูก็เริ่มจากข้างบนถึงข้างบนแล้วแต่ละคนคือน้ำเปล่า